ก็แนะนำได้นะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้มาฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้ เราก็คิดว่าน่าจะไปแตกสาขาย่อยแบบไหน คือเราจริงเราก็เป็นน้องใหม่ในนี้ เราไม่เคยรู้ เราก็เพิ่งจะมารับฟังนี่แหละค่ะ คือวันแรกอย่างที่อาจารย์ต้นเห็นใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราคือตั้งใจมา คิดว่าเรากลับไปแน่นอนเราต้องวินค่ะ
เป็นหน้าเงียบๆ เพียบๆ นะครับ หน้าเงียบๆ ปากเรียบเลยนะ จริงๆ นี่คือเรื่องราวเนาะ นี่คือเรื่องราวที่อยากให้พวกเรารู้ว่านะครับ ถ้าเราถอดรหัสนี้ไปได้นะครับ เราแค่รู้ที่ผ่านมาเรารู้ ใช่ไหมครับ เรารู้ว่าเป็นไผของไบนารี่ เรารู้แหละต้องแนะนำสองคนเรารู้ แต่เราไม่ได้เอามากาง ไม่ได้เอามาตอบโจทย์ เพราะเราแบกสินค้าอยู่นะครับ เราแบกไว้อยู่นะครับ พอแบกไว้เสร็จไปปั๊บมันก็ไอ้หนักตรงที่แบกเนี่ยแหละครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะต้องขายต้องชวนต้องขายต้องชวนอยู่ แต่เรื่องนี้ให้เราวางทุกอย่างไว้ให้แค่คิดเรามาเรียนนะ อันนี้แค่เรารู้ว่านี่เรามาเรียนเราได้อะไร แต่ทีนี้เดี๋ยวช่วงต่อไปอีกให้บอสตอบเพื่อที่จะบอกว่า บอกแล้วตอบยังที่เรารู้เสร็จปั๊บวิธีการดูดูยังไง วิธีการวางวางแบบไหนอีกนะครับผมก็ไม่การเสียเวลาบอสต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับกับเป้าหมายและก็สิ่งที่ได้